สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน เรามาต่อกันจากตอนที่แล้วกันครับ เมื่อกองกำลังของวังหน้าเคลื่อนพลบุกเข้าไปยังตำหนักที่ประทับของเจ้าฟ้าพระขวัญ ผู้กำลังบรรทมหลับไหล โดยไม่ระแคะระคายถึงภยันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามา เหล่าทหารได้เข้าจับกลุ่มองค์ยุพราชน้อย พร้อมด้วยกรมหลวงโยธาทิพย์พระมารดา ทั้งสองพระองค์ ถูกนำตัวไปยังสถานที่สำเร็จโทษเจ้านายตามโบราณราชประเพณี วัดโคกพระยา ณ ที่แห่งนั้น โศกนาฏกรรมได้บังเกิดขึ้นอย่างเลือดเย็นที่สุด เจ้าฟ้าพระขวัญ พระราชโอรสองค์น้อยผู้เป็นความหวังสุดท้ายของสมเด็จพระเพทราชา ถูกสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ตามคติยราชประเพณี เพื่อมิให้พระโลหิตตกลงสู่พื้นดิน เสียงทุบอันแหบหนักดังขึ้นในความเงียบของราตรี กลบเสียงร่ำไห้ปานจะขาดใจของกรมหลวงโยธาทิพย์ผู้เป็นพระมารดา สายเลือดแห่งความชอบธรรมได้สิ้นสุดลงณบัดนั้น ข่าวการสำเร็จโทษเจ้าฟ้าพระขวัญ แพร่สะพัดไปถึงพระแท่นบรรทมของสมเด็จพระเพทราชาในรุ่งเช้าของอีกวัน เมื่อทรงทราบข่าว พระองค์ถึงกับตระหนกตกพระทัยจนพระอาการทรุดหนักลงในทันที พระราชฤทัยที่อ่อนล้าอยู่แล้ว แตกสลายลงอย่างสิ้นเชิง ความหวังที่จะเห็นแผ่นดินสงบสุข พังทลายลงด้วยน้ำมือของพระโอรสที่พระองค์หวาดกลัวมาตลอด ในห้วงสุดท้ายแห่งสติรับรู้ที่เหลืออยู่ สมเด็จพระเพทราชา ทรงแค้นพระทัยในตัวหลวงสรศักดิ์ยิ่งนัก ด้วยแรงฮึดสุดท้าย พระองค์ตรัสเรียกเจ้าพระยาพิชัยสุรินทร์ผู้เป็นพระราชนัดดาหรือหลานเข้ามาใกล้ แล้วพระราชทานพระแสงดาบให้พร้อมตรัสด้วยเสียงที่แทบจะขาดห้วงว่า เรายกราชสมบัติให้แก่เจ้า จงรีบหนีไปเสียให้พ้น แต่มันสายไปแล้ว อำนาจทั้งหมดบัดนี้ตกอยู่ในกำมือของกรมพระราชวังบวรสถานมงคลโดยสิ้นเชิงแล้ว เมื่อสิ้นพระราชดำรัสสุดท้ายนั้นแล้ว สมเด็จพระเพทราชาก็ทรงนิ่งเงียบไป พระเนตรที่เคยดุดัน บัดนี้ปิดสนิท ลมหายใจที่เคยผูกชะตากรรมของแผ่นดินไว้ ได้หยุดลงแล้ว สมเด็จพระเพทราชา เสด็จสวรรคตในปีพศ สองพันสองร้อยสี่สิบหก และแล้วกรมพระราชวังบวรสถานมงคล หลวงสรศักดิ์ก็ได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติสืบต่อมา ทรงพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าสุริเยนทราธิบดี หรือพระสรรเพชญที่แปด หรือที่ประวัติศาสตร์จารึกพระนามของพระองค์ไว้ว่า พระเจ้าเสือ ราชวงศ์บ้านพลูหลวงได้ดำเนินต่อไป